CPALL มาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ดีดตัวขึ้นไปรับกับความคาดหวังเชิงบวกกับงบนะช่วงที่มี preview กันแต่ปรากฏว่า พอสัปดาห์ที่แล้วโดยเฉพาะช่วงวันพฤหัสก็ถูก ตีกลับลงมาเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเป็นจังหวะในการ เข้าลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ CPALL หรือใครที่ trading เนี่ยลงมาก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรนะครับเดี๋ยวให้เซียช่วย อัปเดต นะครับแล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งสำหรับภาพกำไรไตรมาสที่สี่ของ
อืม
CPALL นะครับ
ครับก็ไตรมาสที่สี่ของ CPALL ถือว่า ถ้าออกมาตามนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกำไรที่ดีที่สุดของปีนะครับเราคาดไว้ หกพันห้าร้อย นะครับก็จะโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยนะครับแล้วก็หลักๆที่หนุนเนี่ยยังก็ยังเป็นในแง่ของทั้งขารายได้เองก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับทั้ง CPALL แล้วก็ Makro Lotus เนี่ยก็สามารถบวกได้ทั้งสามธุรกิจเลยนะครับแล้วก็ในแง่ของ Margin เองเนี่ย CPALL เราก็ยังคิดว่า ตัวของเขาเองเนี่ยน่าจะยืนได้บนเลเวลสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ gross margin ของเฉพาะ CPALL CPAXT เองก็น่าจะมีเห็นเอ่อ margin เป็นขาขึ้นนะครับทั้งในแง่ของตัว Makro เองที่ก็พยายามหันไปทาง food fresh food เยอะขึ้น Lotus ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็พวก non food เนี่ย CPAXT เองก็พยายามปรับ mix อันไหนที่ไม่ค่อยทำกำไรก็เอาออกนะครับพวก non food เนี่ยก็น่าจะเห็นการ growth ของ margin ได้ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับในไตรมาสสี่นะครับในขาของ CPAXT แล้วก็ CPALL ก็ยังถือว่าดียืนอยู่บนเลเวล ยี่สิบเก้า เนี่ยได้ก็ถือว่าดีนะครับเราก็คิดว่าพอ พอเป็นภาพเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย กำไรไตรมาสสี่ก็น่าจะเป็นจุดที่สูงสุดของปีนะครับก็เราทำไว้ หกพันห้าร้อย แล้วก็ถ้าเป็นกำไรของทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เออจริงๆมันก็มี upside ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับกลมๆปีเนี้ย เออปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยกำไรเนี่ยถือว่าโตได้เด่นที่สุดของกลุ่มเลยนะครับโตไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยเราก็มองว่าเขาก็น่าจะยังโตต่อได้นะครับเลเวลสักประมาณ low teen นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในแง่ของรายได้เองเนี่ย same store sale ก็คิดว่า น่าจะยังเป็นบวกได้ต่อเนื่องนะครับของทั้งสามธุรกิจนะครับอย่างเฉพาะถ้าดูของ เซเว่น อีเลฟเว่น เองเนี่ยเราคิดว่ามันยังมี room ของตัวเอ่อ traffic ที่ถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เขาจะยืนอยู่เลเวลสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต่อร้านต่อวันนะครับตอนนี้มันอยู่เลเวลสักประมาณ เก้าร้อย ปลายๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวกลับกลับเข้ามาเนี่ยเราก็น่าจะช่วยหนุน traffic ของ เซเว่น ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าดูในแง่ของ Ticket Size ของเขาเนี่ย เอ่อมันโตมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ตอนนั้นเนี่ย เจ็ดสิบ บาท ตอนนี้ แปดสิบ หรือว่าประมาณ แปดสิบสี่ นะครับเอ่อ
อืม
เอ่อต่อบิลนะครับก็โตมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะฉะนั้นในขา traffic เนี่ยเราก็ลุ้นว่านักท่องเที่ยวกลับมาก็น่าจะช่วยหนุนตรงนี้ได้นะครับในแง่ของขารายได้ของ เซเว่น เองก็น่าจะมีโอกาสโตได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ Synergy ของ CPAXT เองในปีนี้เนี่ยเราก็น่าจะเห็นกลับเอ่อเริ่มรับรู้ได้เร็วมากขึ้นนะครับตอนแรกให้ไกด์สามปีตอนนี้รับรู้สองปีแล้วก็เข้ามาในงบกำไรขาดทุน เต็มจำนวนนะครับ ห้าพัน ที่ Management Guide นะครับ ก็ CPALL เองก็ดี เซเว่น เองดีนะครับ แล้วก็ Makro Lotus ก็น่าจะกลับ เข้ามาดีได้ต่อเนื่องนะครับ บวกกับ Synergy ด้วยนะครับ ปีนี้เราก็คิดว่าน่าจะยังโตได้ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย พี อี เทรดอยู่แค่เลเวลสักประมาณ สิบแปด เท่าเองนะครับ ก็ถือว่า ถูกเหมือนกัน ถ้าดูเป็น เอส ดี ก็คิดว่าน่าจะลบประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ประมาณเนี้ยครับ
อืม
เอส ดี เลยนะครับ ก็ถือว่า
ครับ
ก็ค่อนข้างถูกสำหรับ CPALL ด้วยครับ
โอเค อ่ะ ก็ยืนยันภาพกำไรไตรมาสสี่สดใส แล้วก็ปีนี้นะครับ ภาพทั้งปีก็ยังคงสดใสอยู่นะครับ กราฟนะ เอามาดูที่กราฟบ้าง ถ้าดูจาก ในรอบที่ผ่านมาก็ ลุ้นๆว่าจะเห็นการยกโลขึ้นมาได้นะ สามรอบล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่าโลเริ่มมีการยกขึ้นนะ ส่วนข้างบนเนี่ย ไฮยังอยู่ที่เดิมก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นๆนะครับ แนวรับก็โซนประมาณสักแถวๆ ห้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า ห้าสิบห้า บวกลบ แล้วก็ trading เก็งกำไรตรงนี้หรือว่าซื้อลงทุนตรงนี้เนี่ยแนวต้านระยะสั้นก็มองที่กรอบบน ห้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็แนวหลักเลยเนี่ยเรามองที่โซนประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นโซนเส้น สองร้อย วัน แล้วก็เป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ทั้งแก็ปทั้งโลในรอบที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็น่าจะเป็นจังหวะนะสำหรับใครที่อาจจะ trading รอบที่แล้วขึ้นไปขายไปแล้วลงมาจะซื้อใหม่ก็ CPALL นะครับ ราคานี้น่าสนใจนะครับ เป้าหมาย แปดสิบสาม บาทนะครับ เป้าพื้นฐานของเรา
ครับ